เองก็ตัวรุ่นนี้นะคะจะสตาร์ทที่ลูกค้าอยู่ที่แล้วตัว Engine Start เป็นการพร้อมกับตัว Engine Start Stop นะคะเป็นในเรื่องของการประหยัดน้ำมันสำหรับลูกค้าที่แบบว่าเราจอดติดไฟแดงนะคะเครื่องยนต์ก็จะติดดับโดยอัตโนมัติแค่เราเหยียบคันเร่งแล้วก็ตัวนี้ก็สตาร์ทติดเองเลยนะคะก็ในการประหยัดน้ำมันว่าต้องการทำงานอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์1,200นะคะมีทั้งหมด4รุ่น สวัสดีค่ะ มาพบกับฝนนะคะในช่องของ Thitatoyota นะคะ และในวันนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นรถขนาดเล็กเป็นรถเก๋งซีดาน ซึ่งเป็นรถประหยัดน้ำมันอีกกลุ่มหนึ่งเช่นกัน ซึ่ง Toyota เปิดตัวมานะคะ ราคาแบบว่า ไม่ได้แบบว่าแพงโดดไปเอาใจกลุ่มลูกค้าที่แบบเน้นใช้งานกลุ่มนักศึกษาจบใหม่กลุ่มที่แบบเริ่มต้นเพิ่งเริ่มต้นการทำงานอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์1,200นะคะ มีทั้งหมด 4 รุ่น ตัวรุ่นนี้ที่ฝนจะพาชมเนี่ยค่ะจะเป็นตัวรุ่นของตัว Smart คือรุ่นที่ 2 นะคะ ตัวราคาเริ่มต้นจะเป็นตัวสปอร์ตนะคะ ตัว Ativ ตัวนี้ เป็นเครื่องยนต์1,200ตัวสปอร์ตราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 549,000 ซึ่งตัว Smart ก็จะ up ขึ้นไปจะอยู่ที่ 594,000 ตัวพรีเมียมของเราก็จะเป็นเกรดที่ 3 ก็จะอยู่ที่ 669,000 ส่วนตัวท็อปสุดตัว Premium Luxury นะคะ ก็จะอยู่ที่ 695,000 แต่จะมีรุ่นพิเศษที่มีสีขาวมุกให้กับทางลูกค้านะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ตั้งแต่ตัวพรีเมียมถึง Premium Safety ตัวนั้น จะราคาสีขาวมุกของตัวรถอะค่ะ จะบวกเข้าไปอยู่ที่ 7,000 บาท ซึ่งสีตัวสีขาว Super White จะอยู่ในของตัวรุ่นเริ่มต้นตัวสปอร์ตแล้วก็ตัวรุ่นตัว Smart นะคะ ส่วนวันนี้ที่ฝนจะพารีวิวตัว Smart นะคะ เป็นรุ่นที่ 2 ก่อนที่จะไปชมคลิปของตัวรถรุ่นนี้ฝนขออนุญาตคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Thitatoyota นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไป ส่วนลูกค้าต้องการรายละเอียดข้อมูลยังไงก็ inbox เข้ามาในช่องของฝนได้เลย ฝนก็จะบอกแคมเปญนี้สำหรับคุณลูกค้าได้เลยนะคะอ่ะก่อนจะไปชมฝนขออนุญาตแจ้ง แคมเปญดีๆสำหรับลูกค้านะคะ รุ่นนี้มีโปรดีๆ โปรพิเศษ ตัวรถดอกเบี้ย 0% ให้กับทางคุณลูกค้า ตามราคาตัวรถลูกค้าดาวน์ 25% นะคะ ผ่อน 4 ปีได้ดอกเบี้ย 0% กันไปเลยสำหรับตัวรถ Ativ นะคะอ่ะเดี๋ยวฝนจะพาคุณลูกค้าชมตัวรถรุ่นนี้มาชมกันเลยค่ะ ตัวรถนะคะ Smart นะคะ ตัวรุ่นนี้ก็จะมีรีโมท ตัวรีโมทสัญญาณกันขโมย แล้วก็ตัว smart key ตัวนี้ค่ะ ก็จะมีให้คุณลูกค้า 2 ตัวแบบนี้ในทุกรุ่นนะคะ ก็เปิดปิดรถเปิดฝาท้าย ตัวนี้ลูกค้าก็เปิดล็อกรถโลโก้ Toyota ตัวนี้จะเป็นโลโก้ในเรื่องของการล็อกรถนะคะ smart key ตัวนี้สามารถเปิดฝาท้ายลูกค้าก็กดค้างไว้ ตัวนี้ก็สามารถกดฝาท้ายมันก็จะเด้งขึ้นให้ลูกค้าโดยอัตโนมัตินะคะ ส่วนในการปิดก็จะต้องปิดอัตโนมือนะคะ ตัวนี้มาดูด้านหน้าของตัวรถนะคะ standard เลยเนี่ยค่ะ ตัวรถตัว Ativ นะคะ จะเป็นตัวไฟหน้าเป็นแบบ LED นะคะ กระจังหน้ามาก็จะเป็นตัวกระจังหน้ามาเป็นสีดำเป็นชั้นๆ แบบนี้ให้กับคุณลูกค้าพร้อมโลโก้ Toyota สามห่วงแบบนี้สวยๆ แบบนี้ค่ะ ตัวรถนะคะ ด้านหน้าที่เป็นกระจังหน้าคิ้วเนี่ยค่ะ พวกนี้ฝาด้านนี้ถ้าเป็นตัว Ativ Smart จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ แต่ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นนะคะลูกค้ามันจะเป็นตัวสีดำ material ตัวล้อแม็กก็จะเป็นแม็กขอบขนาด 16 นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น สีดำปัดเงา อันนี้ให้กับทางคุณลูกค้า ส่วนตัวรถโดยรวมเนี่ยค่ะนี่สีขาวก็จะขาวจั๊ว ฉ่ำมากเดี๋ยวฝนจะเปิดตัวรีโมทให้ลูกค้าดู ในเรื่องของกระจกไฟเลี้ยว อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานมา ก็จะมีไฟเลี้ยวมาที่กระจกหูช้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนด้านข้างตัวนี้ทาง Toyota ก็ยังแบบว่าเก็บงานเก็บรายละเอียดในเรื่องของในเรื่องหลักการพลศาสตร์ในเรื่องของการขับรถนะคะต้านลมเนี่ยพวกนี้เก็บรายละเอียดตัว shark fin ตัวนี้คล้ายๆตัวเล็กๆนะคะ ด้านนี้ของตัวรถได้เลย แล้วก็ตัว smart key ค่ะเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้สามารถเปิดปิดได้ทั้งสองด้าน ทั้งผู้โดยสารแล้วก็ผู้ขับขี่สามารถเปิดปิดได้เลยตัวขีดๆตัวนี้ลูกค้าเวลาเปิดรถเราก็ใช้ตัวสัมผัสด้านนี้ได้เลยนะคะ มาชมด้านหลังกันดีกว่าค่ะ เมื่อกี้ฝนเปิดฝาท้ายด้วยตัวรีโมทนะคะ ตัวนี้เราก็ปิดด้วยมืออย่างเดียว ไม่สามารถที่แบบว่าจะกดรีโมทปิดได้นะคะ ไฟด้านท้ายก็จะมาเป็นไฟท้ายแบบ LED แล้วก็รูปแบบมิติของเขาอะค่ะ ก็จะเป็นแบบกันชนท้ายเหมือนคล้ายๆตัวชุดแต่งสเกิร์ตเนี่ยค่ะ มาให้กับทางคุณลูกค้าดูแบบแนวสปอร์ตฉ่ำในรถรุ่นตัวเครื่องยนต์1,200ตัว Eco Car เน้นการประหยัดน้ำมัน ราคาก็ประหยัดเช่นกัน ซึ่งเป็นรถที่ฮิตฮอต มากจองกันถล่มทลาย ตั้งแต่เปิดตัวแรกๆนะคะ จนณปัจจุบันนี้กลุ่มลูกค้ารถตัว Ativ ของเราก็ยังได้รับความนิยมนะคะ เพราะว่า 1 ในการประหยัดน้ำมัน 2 ราคารถของเราก็ประหยัดด้วย แล้วก็ในเรื่องของสเปครถอยู่ที่ว่าลูกค้าอยากได้การใช้งานความสะดวกสบายแบบไหนนะคะมาดูท้ายรถที่ฝนบอกอะเราเปิดเรียบร้อยแล้วดูว่ากว้างขนาดไหน เดี๋ยวดูตัวนี้ เปิดสามารถเปิดได้ที่ตุ่มนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะนี่ลูกค้า ตุ่มนี้เราก็กดสลักตรงนี้ของเขา เนี่ยค่ะ ความกว้างของตัว เขาเรียกว่าอะไรด้านท้ายของตัวรถอะค่ะ สามารถจุได้มากจริงๆ แล้วก็ในเรื่องของอุปกรณ์การใช้งานของเราเนี่ยค่ะ ลูกค้า มีซ่อนให้คุณลูกค้าใช้งานได้อีกนะคะ
Wow.
สามช่องนี้คุณลูกค้าสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย แน่ ด้านในของเราก็จะเก็บตัวอุปกรณ์ชุดเติมลมยางให้กับทางคุณลูกค้า ตัวแม่แรงถ้าเกิดเหตุในกรณีฉุกเฉินนะคะ ของเราก็มีชุดเติมลมยางให้กับทางคุณลูกค้าใช้ในกรณีที่ยางรั่วและยางซึมนะคะ แต่ถ้าเกิดยางฉีกขาดฝนจะไม่แนะนำให้ลูกค้าใช้นะ เนี่ยดูความสวย กล้องมองด้านหลังก็จะมากับตัวรถนะคะ เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน คิ้วด้านท้ายก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลย นี่ ตัวเสาอากาศของทาง Toyota ก็จะมาเป็นแบบ shark fin แบบนี้นะคะ เป็นอุปกรณ์มาให้กับทางคุณลูกค้า โอ้ ขอโทษทีค่ะ เมื่อกี้ปิดรถแล้วล็อกรถดู เดี๋ยวเรามาดูด้านในของตัวรถนะคะ ถ้าเป็นตัวรุ่น Smart ลูกค้าจะได้เป็นสเปคตัวเบาะหนังนะคะ ผสมผ้าตรงกลางนะคะ ซึ่งตะเข็บการเดินด้ายก็จะเป็นตัวด้ายขาวนะคะเดี๋ยวฝนจะนั่งข้างในให้คุณลูกค้าดู แล้วตัวด้านนี้อย่างที่แจ้งก็เนี่ยค่ะความกว้างของเขานั่ง4คน5คนได้อย่างสะดวกสบายเนี่ยค่ะ ฝนก็สูงประมาณ160นะ นี่ค่ะ มาพร้อมกับตัวช่องชาร์จ Type C นะคะ2ช่องด้านนี้ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมเนี่ยค่ะ2ช่องตัวนี้อรรถประโยชน์ในการใช้งานของคุณลูกค้า ใช้งานง่ายสะดวกสบายฉ่ำมาก เดี๋ยวฝนจะพาคุณลูกค้าไปดูด้านในด้านหน้าของตัวรถนะคะ อันนี้จะเป็น เบาะตอนที่2ของตัวรถตัว Ativ นะคะ ว่ามันกว้างจริงๆ นั่งกันได้อย่างสะดวกสบายมาก อ่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้าของตัวรถนะคะว่าตัวมาตรวัดหน้าจอของตัวรถอะค่ะ มีความพิเศษยังไงตัว เครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่น DVD นะคะ แล้วสามารถ Connect Bluetooth ให้กับทางคุณลูกค้าใช้งานได้ง่ายจริงๆ เดี๋ยวเราลองมาชมด้านในกันนะคะ นี่ฝนก็ตัวรุ่นนี้นะคะ จะสตาร์ทให้ลูกค้าดูเมื่อกี้สตาร์ทไปแล้ว ตัว Engine Start จะอยู่ด้านนี้ พร้อมกับตัวEngine Start Stop นะคะ เป็นในเรื่องของการประหยัดน้ำมันสำหรับลูกค้าที่แบบว่าเราจอดติดไฟแดงอะค่ะ เครื่องยนต์เขาจะติดดับโดยอัตโนมัติ แค่เราเหยียบคันเร่งมันก็ตัวนี้ก็จะสตาร์ทติดเองโดยอัตโนมัตินะคะ ก็เน้นในการประหยัดน้ำมัน มาตรวัดของตัวหน้าจอ TFT ตัวนี้ก็จะเต็มหน้าจอให้ลูกค้าดูแบบนี้นะคะ สามารถตั้งค่าให้คุณลูกค้าได้ ตั้งความสว่างหน้าจอวันที่การออกแบบ เราจะออกแบบให้ลูกค้าว่าลูกค้าอยากได้หน้าจอแบบไหน ตัว display ตัวด้านนี้ค่ะ สามารถเลือกได้ทั้งหมด 4 แบบตามมาตรวัดนะคะ อันนี้เดี๋ยวฝนกดให้ลูกค้าดู display ที่1 display ที่2นี่ค่ะ เราจะออกแบบเป็นแบบ 3 แบบ 4 เดี๋ยวจะลองดูแบบ 3 ให้คุณลูกค้าดูก็กด enter เข้าไปเนี่ยค่ะ มาตรวัดก็จะขึ้นความเร็วรอบอุณหภูมิให้กับทางคุณลูกค้า หน้าจอก็จะแสดงผลตำแหน่งเกียร์ ตัวน้ำมันในถังความเร็วรอบเนี่ยค่ะ แล้วตัวพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ควบคุมเครื่องเสียง ควบคุมโหมด ตัวในเรื่องของข้อมูลการขับขี่ ลูกค้าสามารถเล่นคลิปตั้งค่าตัว Enter ตรงกลางตรงนี้ เข้าที่หน้าจอด้านนี้ได้เลย ส่วนในเรื่องของเครื่องเสียงที่ฝนแจ้งก็จะเป็นในระบบของเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นบลูทูธหมดแล้วค่ะ ลูกค้าสามารถตั้งค่า Connect Bluetooth เข้ากับตัวโทรศัพท์ของเราได้เลย เปิดบลูทูธของโทรศัพท์เรานะคะ อันนี้ก็สุดท้ายลูกค้ามาทัชที่หน้าจอ กด widget เนี่ยค่ะไล่ อันนี้ข้อมูลพาหนะ ว่าตัวรถอะค่ะ อุณหภูมิภายนอกเท่าไหร่ น้ำแรงดันตัวไฟฟ้า แล้วก็อันนี้จะเป็นในเรื่องของ ระนาบของตัวในเรื่องของการจอดค่ะ เรากดไปที่ตัวบ้าน กดที่ home ได้หมดทุกอย่างค่ะ วิทยุ อันนี้ก็ตั้งค่าเครื่องเสียงก็อยู่ที่ลูกค้าใช้งาน ปิดเสียง โหมดไม่เห็นย้อนกลับ เดี๋ยวขออนุญาตลูกค้า ปิดเสียงด้านนี้นะคะ โหมดในการปิดเสียงปิดหน้าจอของตัว เครื่องเล่นลูกค้า มันจะขึ้น widget เนี่ย Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay เนี่ยค่ะ ตัวนี้รองรับทั้งสองรุ่นนะคะ แต่ถ้าเป็น ที่เคยมีเคสลูกค้าพวกแบบโทรศัพท์จีนบางตัวก็ไม่สามารถเล่นตัว Android ได้ อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของตัวสมาร์ทโฟนลูกค้าด้วยนะคะ แล้วตัว แอร์เนี่ยค่ะ มาตรวัดของแอร์ก็จะมาในรูปแบบหน้าตาแบบนี้ AC เปิดแอร์หมุนเวียนภายในโหมดเราเลือกระดับ ของแอร์ตัวนี้นี่ค่ะ ลงขาตัวนี้ได้เลย พัดลมแอร์ก็อยู่ที่ลูกค้าปรับขึ้นลง นะคะ Cool Max อะไรพวกนี้ก็ปิดระบบ off ด้านนี้ได้เลยเช่นกัน ตัว อันนี้จะเป็นเตือนนะคะ ในเรื่องของการคาดเข็มขัดนิรภัย พร้อมกับตัวช่องชาร์จไฟ DC ตัวนี้ กับฝั่งด้านนี้เป็น USB แล้วก็เป็น USB 2 ช่อง นะคะ ตัวนี้ DC อีก 1 ช่องต่อตรงนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นเหมือนแจ็คที่แบบว่าเราใช้เหมือนสมัยก่อนหรือว่า เชื่อมกับที่ร้านโทรศัพท์อะค่ะ พวกนี้หมด อันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ สามารถเล่นเกียร์ sequential shift บวกลบได้นะคะ มันก็จะขึ้นหน้าจอเป็น speed ให้ลูกค้า เป็นเกียร์1เกียร์2เราไม่ได้เคลื่อนที่ มันจะไม่ขึ้นให้ลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นเกียร์ driving ตามปกติ เบรกมือนะคะ เนี่ยภายในห้องโดยสารใช้งานง่ายสะดวกสบาย พร้อมด้วยกับเดี๋ยวฝนขออนุญาตเนี่ย dashboard ด้านหน้า ตัวนี้ก็จะเป็นสี material มาพร้อมกับตัว material แต่เขาอ่ะจะทำเป็นแบบสีน้ำตาลไล่โทนมาให้ลูกค้าดูความสวยงามพร้อมกับตะเข็บได้มาเนี่ยค่ะ dashboard ด้านหน้าก็ให้ความสวยงามให้ความฉ่ำกับตัวรถ ถ้า ในเรื่องของฟังก์ชัน ในเรื่องของตัว เขาเรียกว่าอะไรคะ สเปคตัวรถอะค่ะ ก็ในเรื่องของความสะดวกสบายหน้าจอก็จะเป็นอีกแบบนึง สีภายในที่อยากได้เด่นๆ ก็สีภายในตัวท็อปสุดภายในก็จะเป็นสีแดง ยังไงแล้วก็รุ่นนี้ฝนเคยทำไปแล้วคลิปหนึ่งเป็นสีเทาดำส่วนตัวนี้จะเป็นสีขาว แต่โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ลูกค้าดอกเบี้ย 0% ดอกเบี้ย 0%กับอีกแคมเปญหนึ่งสำหรับลูกค้าที่ไม่ต้องการใช้เงินดาวน์นะคะ ออกรถโดย0 บาท จ่ายค่ามัดจำไปแดน5,000 จ่ายค่าอากรไฟแนนซ์800 5,800 ลูกค้าได้คืน 5,000 บาท ใช้เงินออกรถจริงคือ 800 บาทสำหรับกลุ่มพนักงานประจำนะคะ ก็อายุงานแค่ปีเดียวสามารถใช้เงื่อนไขได้เลย
Wow.
แต่เงินเดือนต้องผ่านบัญชีธนาคารนะคะ แล้วอีกกลุ่มหนึ่งสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการ ออกรถไม่ต้องใช้เงินเหมือนกัน ก็เป็นตัวสำเนาทะเบียนรถครอบครองมาแล้วเกิน 2 ปีนะคะ ตัวนี้ก็ลูกค้าสามารถออกรถโดยที่ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ได้เช่นกัน ยังไงก็ inbox เข้ามาสอบถามได้ที่ช่องของฝน Thitatoyota ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะ